นั่งรถมาสักพักหนึ่งก็จะถึงวัดถ้ำเขาวงนะ ยินดีต้อนรับวัดถ้ำเขาวง ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้า โอ้เป็นวัดใหญ่แล้วก็วัดสวยด้วย เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ ทุกไม่มีใครทำให้เรา คนที่เกิดมาในโลกนี้ไม่ใช่ใครทำให้เราเลย ตัวเราทำตัวเราเอง อย่าไปโทษว่าคนโน้นไม่ดี คนนี้ไม่ดี วัดถ้ำเขาวง ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศก่อนทางเข้าสวยงาม โหถ้ำใหญ่มากเลย ก่อนทางเข้าก็จะเป็นร้านขายอาหาร ขายขนม มีหน่อไม้ตรงนี้ก็มี <laughs> เออข้าวเกรียบกล้วยฉาบ วัดถ้ำเขาวงนะจ๊ะ กว้างใหญ่ร่มรื่น ก่อนเข้าวัดก็ไหว้สักการะองค์พระพุทธรูปก่อนนะจ๊ะ ตรงนี้นิดหนึ่ง แผนผังวัดถ้ำเขาวง ไปเรือนไทย อาคารประชุม เดี๋ยวเข้าไปข้างในสิ
ก็ได้นะ หมูกระทะ
นี่ก็มาไปเข้ามาข้างในก็เป็นบรรยากาศเขาสร้างเป็นเรือนไทยนะร่มรื่นร่มเย็นเลยล่ะ วัดถ้ำเขาวง นี่วัดถ้ำเขาวง โอ้นี้ก็สร้างเป็นเรือนไทยนะแต่นี้ไม่ใช่เป็น เป็นไม้นะ เป็นปูนที่เขาหล่อขึ้นมา เดี๋ยวไปดูด้านบนอ๋อนี่มัน เก่าแล้วนี่ว่า ไม่มีคนอยู่แล้ว นี่ลงมาด้านนี้ก็จะเป็น สระน้ำ กว้างใหญ่ สงบร่มรื่น วัดถ้ำเขาวง นี่ด้านนี้ เป็นศาลาเรือนไทย มาด้านนี้ก็จะเป็น ศาลาเรือนไทยเป็นถ้ำนี่หว่า ร่มรื่นนะเย็น ไปดู อ๋อนี่เป็นศาลา ดูสิ สวยงามร่มรื่น ด้านหน้าวัดก็จะมีคำสอนนะ วันนี้เป็นวันนี้วันปีเก่าก็เป็นวันสมมุตินะตัวเราล่ะเก่าหรือใหม่วันพรุ่งนี้วันปีใหม่ตัวเราล่ะก็ยังเหมือนเดิมแล้วใจล่ะเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ไหมยังไม่เปลี่ยนเลยใจก็ยังทุกข์ใจยังไม่สงบเราต้องเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้เลยทำลายของเก่าคือสิ่งไม่ดีให้หมดไปถ้าเราเข้าถึงพระรัตนตรัยทุกข์ทั้งหลายก็จะหมดไปนี่เป็นคำสอนของหลวงพ่อสนองกตปุญโญเอ๊ะหรือเป็นสาขา ของหลวงพ่อสนองว่า อืม นี่ก็มีงานร่วมบุญใหญ่ณวัดถ้ำเขาวงด้วย นี่ธนาคารออมสินเข้ามา ทำเป็น กระปุกออมสินนะ เออ นี่มุมนี้เป็นอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นอ๋อ ที่เก็บน้ำ นี่มาด้านนี้ โอ้มัน วิวด้านนี้สวย
อืม อยู่ตรงนี้ถูก
วัดถ้ำเขาวงเนี่ยเขาบอกว่ามองไกลๆแล้วจะเหมือนศาลพระภูมิขนาดใหญ่นะตั้งอยู่ ชายเขา
อ๋อ เราเฮ้อ
เปิ้ลเปิ้ลพร้อมบวก <laughs> จริงๆอ่ะเขาไม่รู้ เขาไม่รู้ว่าเราว่าเราจะเข้าไง ดูสวยงามนะด้านหน้าเป็นสระว่ายน้ำมีพญานาคด้วย น่าจะเป็นสาขาของหลวงพ่อสนองกตปุญโญนะ นี่เดี๋ยวเข้าไปในถ้ำกันด้านหน้าเนี่ยเขาเปรียบเสมือน ศาลพระภูมิขนาดใหญ่ Unseen Thailand เลยฮะ
จำได้ไหม ที่เนปาล
จะเหมือนภูทอกป่ะอ๋อเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ พระสถูปเจดีย์ใช่ไหมที่อินเดีย
เออพระสถูป
เออ
หรือไอ้ไอ้ธรรมสถานพระสุธรรมสถานเออพุทธคยา
พุทธคยา อืมสระน้ำสวยงาม unseen เมืองไทยจังหวัดอุทัยธานี นี่มะนางบุตรมิดบิดมวยผม นี่เจ้าแม่ กวนอิมพันมือ เดี๋ยวไปดูด้านนี้สิ ด้านนี้เป็นอะไร อ๋อถวายสังฆทานให้อาหารป่าเนี่ยทำเป็นถ้ำสวยงาม เดี๋ยวมาอ่านประวัติด้านนี้ ด้านนี้ ท่านเจ้าพระคุณ อะไรเนี่ยเจ้าคุณสมเด็จบุพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีอ๋อ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีสาธุ คนที่หลับไม่ลงจะบอกวิธีให้น้อมจิตเข้ามาเห็นตาเห็นหน้าของเรา อย่าให้ความคิดออกจากตัวเราเอาความคิดติดไว้ในตัวไว้เหมือนเป็นเงาตัวเองเลยยาแก้โรคประสาทไม่ยากเลยเพียงเอาใจมาไว้กับตัวเองก็หลับแล้ววิธีนี้อาตมาใช้สำหรับตัวเองนอนไม่หลับอย่าคิดอะไรมาก แค่เอาสติจับใบหน้าตัวเอง เห็นรูปตัวเอง เดี๋ยวเดียวก็หลับ ไม่ถึงห้านาทีก็หลับสบาย อ๋อวิธีแก้อาการนอนไม่หลับ ของหลวงพ่อสนองกตปุญโญ แล้วก็มีพิธีเททอง หล่อพระ เป็นรูป พระพุทธไสยญาติ ไป ไปดู ไปดู ศาลพระภูมิขนาดใหญ่ที่สุดแห่งประเทศไทย สวยงามมากเนี่ยอยู่ติดภูเขาเลย เดี๋ยวไปดูถ้ำขนาดใหญ่ เป็นวัดที่กว้างนะและร่มรื่นนี่ถ้าเกิดอากาศเย็นๆน่าจะดีเลยนะเนี่ยนี่อากาศก็เริ่มเย็นละ นี่เขากำลังสร้างศาลา ดูสิ ไปดูด้านนู้นศาลาด้านนู้นเขาทำอะไรอยู่ ปัญหาไหนถ้าไม่แก้ไม่ตก ก็ให้คิดเหมือนคนตาย คนตายไม่สนไม่สนใจใครเลยเมื่อก่อนยังไม่ตายนี่ห่วงทุกสิ่งทุกอย่างแต่พอหมดลมแล้วนอนเฉยเลยน้ำท่วมไฟไหม้ใครจะด่าจะว่าอย่างไรเขาไม่สนทั้งหมดมันตัดใจได้เลยคิดเหมือนคนตายสบายดีทำใจก็ต้องอย่างนั้นพยายามทำใจให้เหมือนคนตายณประมาณนี้ สวยงาม อ๋อเขาไปชมถ้ำด้านบนนี่เนาะ ขึ้นชมทรงไทยชมถ้ำ แล้วก็ห้องน้ำ ด้านขวา เราไปชมห้องน้ำก่อนดีไหม <laughs> เออ นี่ต้นสาระ สวยงาม ร่มรื่น ถ้ำใจเราสงบก็สว่าง ถ้าใจเราสงบก็สว่างปัญหาร้อยแปดก็ หมดไป โอ้นี่มีสารธรรมเยอะแยะเลย ปากเขาใจเราใครจะด่าจะว่าจะนินทาก็ถือว่า นั่นลมปากเขา ลมปากนั้นเป่าไม่ถึงใจเขาร้อนที่ปากเขา เออ นี่ต้นสาระ ลูกกลมๆถ้ากินได้ก็จะดีนะเนี่ย
โอ้ยลูกอะไรอ่ะ
ลูกสาระ
ละสารกาสาระลังกา
ต้นสาระ ไม่ใช่ต้นสาระ
เออเนี่ยสาระลังกา
เอาเหรอ
แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่สาระ
โอ้
ยืนลอง
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบนถ้ำ
ตอนนี้ไม่ล้มนะ เอาต้นสีเหลืองใบด่างๆไปใส่ตรง ตรงที่ว่าง
วิหารหลวงพ่อบุญทิพย์ วิหารหลวงพ่อบุญทิพย์ สวยงาม
เออนั่นไม่ได้
ก่อนเข้าถ้ำเราคงจะต้อง เข้าห้องน้ำก่อน หลวงพ่อสนองกตปุญโญวัดสังฆทาน นี่เป็นสาขาของ วัดสังฆทานแน่เลย บริเวณนี้ ตรงนี้เป็นศาลาทรงไทยนะเดี๋ยวเราจะเข้าถ้ำก่อน กองเนี่ยเข้าถ้ำนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าถ้ำก่อน
เอาเข้าทางนั้นเหรอ
ใช่ ทางเข้าถ้ำ พญานาคราช
กำลัง กำลังบูรณะ
นี่เขากำลังบูรณะ สร้างใหม่นะเป็นทางเข้าถ้ำอีกทางหนึ่งมีพญานาค สองตน อุ้ยขึ้นมาข้างบนเย็นเลย อืม อ๋อนี่ขึ้นข้างบน
ขึ้นมาไป
ทางขึ้นถ้ำ พอขึ้นมาด้านบนแล้วก็ เลียบภูเขา เพื่อที่เราจะเดินเข้าไปในถ้ำ แต่ต้องถอดรองเท้าก่อนนะ เขาให้ถอดรองเท้า ที่ได้สนับสนุนเงินมาซ่อมสร้าง จัดทำปรับปรุงเส้นทางเดิน ไปเข้าถ้ำนี่ ตรงนี้เป็นน้ำหยดจากถ้ำเลย แต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปในถ้ำก่อน ไป น้ำหยด น้ำหยดน้ำหยด ไกลว่ะ ไกลหรือเปล่า โอ้ถ้ำสวยนะเนี่ยดูดิ เออ ถ้ำใหญ่มากเลย ไป เดี๋ยวไปดูในถ้ำ ถ้ำเขาวง อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีเป็นสาขาของวัดสังฆทานหลวงพ่อสนองกตปุญโญ ที่วัดสังฆทานใครเคยไปมาแล้วบ้าง สวยงามมาก สร้างเป็นเรือนไทยวิจิตรพิสดารวิลิศมาหราจริงๆวัดสังฆทาน อยู่ที่ นนทบุรี ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพสวยงามมาก เป็นวัดที่สวยงามร่มรื่นเหมือนกัน เขาก็จะมีปฏิบัติธรรมนะ ถือศีล แปด ใครจะไปวัดสังฆทานก็ไปถือศีลแปด นุ่งขาวห่มขาว ที่วันนี้เขาก็เน้นปฏิบัติกรรมฐาน เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เออ นี่ตรงนี้เป็นทาง ทางเดินแต่ก็ทำเป็นทางปูนนะ เดินค่อนข้างง่าย มีทางขึ้นถ้ำ ทำไมไกลจังเลยอ่ะ ชักจะเหนื่อยแล้ว นี่ทางขึ้นถ้ำ ยังไม่ถึงอีกเหรอ โอ้ พระเจ้า โอ้ย ลูกคนโตกระทำกรรมแก่แม่สุดเลวแท้ชั่วช้าสิ้นราศีเอาลูกคนใดกระทำกรรม แก่แม่ สุดเลวแท้ชั่วช้าสิ้นราศีลูกด่าแม่ตีแม่ลูกการีลูกไม่ดี ทำแม่ช้ำ น้ำตาริน ตรงนี้ก็เป็นซอกถ้ำลึกเลยอ่ะ โอ้ มีคนเขากำลังเดินขึ้นไป ยังไม่ถึงสักทีอะเหนื่อย มาข้างบนหน่อยก็จะเป็นทางน้ำตกลงไปนะ มีทางน้ำตกนี่ทางขึ้นมา โอ้ไกลพอสมควรนะ รองเท้าก็ไม่ได้ใส่ดูดิ รองเท้าก็ไม่ได้ใส่ เออ เรานึกว่าต้องถอดรองเท้าขึ้นมา ดู คลึ้มเลย ใกล้ถึงละ เอาอีกหนึ่งหอบ โอ้ย อ๋อถึงแล้วถ้ำเขาวง เนี่ยเหรอ แล้วมีทางเข้าไปในถ้ำไหมเนี่ย อ๋อ ถ้ำเขาวง อุ้ยมีโลงศพด้วย ตรงนี้ก็จะมีคติธรรมที่ว่าเมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้าเจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉนเมื่อเจ้ามามือเปล่าแล้วเจ้าจะเอาอะไร ไปจ้า เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามานี่ เป็นคติธรรมอยู่หน้าโลงศพนะ เออ ถ้ำโล่งตรงนี้เขาเรียกว่าถ้ำโล่ง เออ มาถึงตรงนี้ก็จะเป็นอีกถ้ำหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นลานกว้างนะ ถ้ำเขาวง โอ้นี่ หินงอกหินย้อย ถ้ำกว้างใหญ่มากเลย มีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะ แต่ถ้าใครมีแรงก็ เดินขึ้นมาได้ แต่ใส่รองเท้าขึ้นมาได้เลย เราไม่รู้ เราดันถอด รองเท้าเดินขึ้นมาก็เลยเจ็บเท้านี่ บริเวณลาน มีพระพุทธรูป มีน้ำตกด้วยน้ำย้อย โอ้ ดูบริเวณถ้ำ สวยงาม ร่มรื่น แต่กลางคืนถ้าจะมืดน่าดูเลยอะ ดู โอ้ เดี๋ยวไปดูซิไหนๆก็มาถึงแล้ว น่าจะหมดแล้วมั้ง เออ ด้านนี้ก็จะเป็น โอ้ย นี่เป็นพระท่านมา จับปากกดธุดงค์กันที่นี่นี่ มีอะไรน่าโกรธ อย่าโทษเขาต้องโทษเราว่าใจไม่เข้มแข็ง เรื่องน่าโกรธแม้นว่าจะมาแรง ถ้าใจแข็งเหนือกว่าชนะมัน ทำสว่างใจ มีบอกขึ้นที่ด้วย เอ เอ็ม หนึ่งสี่เก้าสี่ หมดแล้วใช่ไหมจ๊ะน้อง
มีพระอยู่ข้างบน
หมด โอ <laughs> เค
มีน่าจะมีอีกอะเหมือนเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมแล้วเดินลึกเข้าไปอะแต่ไม่น่าไหวแล้วตอนนี้หายใจไม่ออกแล้ว
หรอ อ๋อ ถ้าถ้าจะไม่ไหวแล้วเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนาก็จะลงนะ เฮ้ย จ้า อ๋อ ตรงนี้ก็เป็นพระ โอ้โห โดนลึกเข้าไปอีกอ่ะ โอ้ย พระเจ้า โอ้ย โอ้นี่เดินลึกเข้าไปอีกลึกเลยอ่ะ น่าจะเป็นแบบทางเดินรอบๆ นี่ถ้ามีเวลาน่าเดินรอบเลยเนี่ย เสียดายไม่ได้เอารองเท้ามา โอ้สาธุ ธรรมสถานถ้ำเขาวง มีทางเดินไปอีกอ่ะ ไม่ไหวละ คงต้องขอพอแค่นี้ มีโอกาสลูกจะมา เยี่ยมชมให้หมดอ๋อด้านนี้เป็นน้ำตก นี่ น้ำตกไหลจากเขา และมีพระท่านมา ปฏิบัติธรรมตรงนี้ด้วย เสร็จแล้วเราก็ไปเจอกันข้างล่างเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่ารู้สึกจะขึ้นมาไกลมากเกินไปแล้วรองเท้าก็ไม่มี สำหรับศาลาภายในทรงไทย ศาลาทรงไทยก็จะ มีบริเวณประมาณนี้เขากำลังบูรณะใหม่ เสียง บัดกีเต็มไปหมดเลย มีศาลาทรงไทย เขากำลังสร้าง พระพุทธรูป นี่กำลังบูรณะกันอยู่ เลยมีเสียงดังก็จะประมาณ ศาลาทรงไทย นะ เออ สำหรับวัดถ้ำเขาวง สาขาของวัดสังฆทานก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะ เออพาขึ้นไปดูถ้ำละค่อนข้างจะลึกแล้วก็ ไม่สิ้นสุดสักที เลยต้องลงมากลับแต่ก็เจออยู่สองถ้ำนะเป็นถ้ำตื้นๆ เป็นถ้ำที่พระสงฆ์ท่านมาปักกลด ธุดงค์กัน มีศาลาทรงไทยศาลพระภูมิขนาดใหญ่ แห่งวัดเขาวงก็จะมีประมาณนี้ด้านหน้าก็เป็นน้ำตกนี่เป็นน้ำตกธรรมชาติเลยเนี่ย เออไม่ใช่น้ำตกปลอมนะจะบอกให้ น้ำตกธรรมชาติเลย มีบริเวณภายในวัด ก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะ เออเชิญมาเที่ยวเลยจังหวัดอุทัยธานี Unseen Thailand
กดไลค์ กดติดตาม
อุทัยธานี
กดกระดิ่งแจ้งเตือนขอบคุณครับ
เชิญมาเที่ยวกันเลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า ขอให้มีความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืนหมื่นหมื่นไป